สวัสดีครับทุกคนครับผมออฟนะครับ TP Auto นะฮะ วันนี้นะครับ ก็มีเจ้า Nissan Frontier เข้ามาอีกคันนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับสภาพนี่ต้องบอกว่า สวยนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับรถไม่เคยชนหนักมาแล้วก็เครื่องดียางดีนะครับแล้วคันนี้พร้อมใช้งานนะครับนะฮะกับราคาที่ผมว่า น่าจับต้องนะครับกับราคานี้นะครับเดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปนะครับกับราคา ก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปรับชมนะฮะก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับรถที่เข้ามาใหม่นะครับ มีรถเข้ามาใหม่ผมลงคลิปไว้ตรงนี้นะครับทั้งทางเพจ TP Auto แล้วก็ทางช่อง YouTube TP Auto นะครับมาครับมาดูครับสภาพรถตัวนี้นะครับ คันนี้เป็น Nissan Frontier นะครับ YD-i นะครับเป็นเครื่องที่ มีเทอร์โบแล้วก็ intercooler ตรง มีจมูกนะครับ เป็นเครื่องที่มีอัตราเร่งดีนะครับขับแซงในระยะกระชั้นชิดได้นะครับผม สภาพตัวรถภายนอกนะครับถือว่าเกือบ 100% นะครับ 90% ก็ว่าได้นะฮะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่แก้มเดิมนะครับแก้มเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับกระจังหน้าที่เห็นตรงนี้มีรอยนิดนึงนะครับ ก็กระจังหน้าสวยกันชนมีไฟตัดหมอกนะฮะ กระโปรงเดิมแก้มเดิมนะครับ ภาษีนะครับ29 มกราคม 66นะครับ เนี่ยยางก็อยู่ในสภาพที่ดี นะฮะเป็นยางปี 18นะครับเป็นยางปี 18ยางนุ่มๆดีเลยครับยางนุ่มๆก็พอใช้งานได้อยู่นะครับดอกเต็ม นะฮะ นะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับนี่ เดิมๆบางๆนะครับเป็นรอยขีดข่วนนะครับนี่ฮะนิดๆหน่อยๆอย่างนี้ นะครับมาดูความเดิมนะครับของวงกบนะครับวงกบประตูนะครับ เม็ดอาร์คนะครับต่างๆนะครับ นิสสันเขาจะมาหุ้ม อย่างนี้นะครับดูเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับเสา A นะครับ ด้านบนนะครับหลังคาก็อย่างนี้ ก็มาดูตรงเสา B นะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ครบนะครับชัดเจนรื้อออกให้หมดให้ดูให้หมดเลยนะครับนะพวกนี้นะครับเม็ดอาร์คพวกนี้ชัดเจนนะครับ เสา B นะครับรถไม่เคยชนมา การดูรถก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็กรพวกนี้ไม่เคยแกะนะครับดูเม็ดอาร์คที่เขา ทำมานะครับยังเดิมอยู่นะครับด้านล่างก็โอเคนะครับ แผงประตูด้านในนะครับอันนี้ก็จะมีรอยเลอะสีนะครับนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้แตกแบ่งไปหน่อยนะครับผมจะบอก สภาพไปแบบนี้เลยนะฮะ มา ก็มาส่วนในของแคปนะครับ บางนะครับ นี่เดิมบางทั้งกระบะนะครับสติกเกอร์ YDI นะครับ Turbo Intercooler ครบยางหลังนะครับก็ดีนะครับยางนุ่มๆอยู่นะครับ อันนี้แคสซีสวยนะครับแคสซีสวยทั้งเส้นเลย มาดู เส้นแคสซีครับ นั่นนะครับ มาดูด้านหลังนะครับฝาท้ายนะครับ ฝาท้าย อึ๊บ นี่มาดูตะเข็บ ซ้ายนะครับเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิม หลังเดิมนะครับ ชายท้ายไม่ผุนะครับก็จะมีทำสีมา หน่อยนึงนะครับตรงสีทำสีตรงฝาท้ายนะครับ ลอนกระบะนะครับลอนกระบะยังลอนดีนะครับไม่ยุบนะครับไม่ได้ใส่ของหนักมานะครับ ตะเข็บขวานะครับชัดเจน นะครับฝาท้ายก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ กันยนต์ก็อยู่ในสภาพที่ดีนะฮะ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายไม่มีแตกนะครับ ส่วนมาดูของส่วนของด้านขวารถนะครับกระบะ นะครับยังบางดีนะครับกระบะบางดีนะครับนี่ครับเม็ดอาร์คต่างๆพวกด้านในเราดูได้หมดนะครับเห็นไหมฮะ เม็ดอาร์คด้านในพวกนี้นะครับร่องพวกนี้เราดูได้หมดเลยนะครับ ยังเดิมดีนะครับ แคบขวานะครับริ้วรอยพวกนี้นิดหน่อยนิดหน่อยเองนะครับนี่ครับ เดิมเดิมนะครับเดิมบาง นะฮะ มาดูความเดิมของฝั่งขวานะครับก็เหมือนเดิมครับ ดูเสา A นะครับ เสา A ตรงเม็ดอาร์คตัวนี้นะครับชัดเจน นะครับ ครบ แล้วก็ด้านบน นะครับ ด้านบนนะฮะ ต่อไปก็เสาเป็นเสา B เสา B นะครับ นี่เม็ดอาร์คก็อยู่ครบชัดเจนนะครับ นะ น็อตกรอนนะครับไม่เคยขันเคยแกะสติกเกอร์บอก ความดันลมยางนะครับนะ มาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังคู่นะครับ เบาะหนังคู่เลยสภาพดีมากสภาพดีมากสวยเลยนะครับ ไม่ขาดนะครับไม่เยินนะครับ ดูเบาะหน้าคนนั่งฝั่งนู้นก็สวยนะครับคอนโซลสวยนะครับไม่มีเจาะมา คอนโซลสภาพที่ดีแล้วก็เป็น soft touch ด้วยนะครับอาจจะเป็นนุ่มๆนะฮะ ครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยอาจจะมีลอกนะครับตามการใช้งานของนิสสัน ก็จะอยู่ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ ฟองน้ำพวกพวงมาลัยพวกนี้นะครับ เล่มนะครับ เล่มมีพร้อมเอกสารมีครบนะครับเอกสารผมไม่ได้เอามา อันนี้เอาเล่มมากันให้ดูนะครับ นี่เป็นรถปี50นะครับ เป็นรถปี50เป็น49นะครับจด50มันมกรา50นั่นเองนะครับเครื่อง 2,500 ซีซีนะครับ129แรงม้าถือว่าแรงม้าเยอะนะครับ รถปี50ในขณะนั้นนะครับแรงม้าเยอะเลยครับ129แรงม้านะฮะ นั่นก็เป็นหัวกระปุกเกียร์นะครับในสภาพที่ดีเครื่องเสียงมีฟังนะครับแอร์เย็นนะครับไมล์ตัวนี้อยู่ที่ 100,000นะครับ 180,000นะครับ ไมล์ 180,000 ไมล์ต่างๆหน้าบ้านต่างๆ ใช้ได้ครบหมดนะครับใช้ได้ครบหมด นี่ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวานะครับ ออปชันต่างๆ ก็ใช้ได้งานได้ครบนะครับ มาดูของห้องเครื่องนะครับ แล้วก็ความเดิมของคานหน้ารถนะครับ ความเดิมของด้านหน้ารถนะครับ นี่ก็ค่ำแล้วนะครับ เครื่องนะครับเป็นเครื่อง 2,500 ซีซีนะครับเป็นเครื่องเทอร์โบแล้วก็มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ อัตราเร่งดีมากนะครับ ขับเร่งดีขับดีนะครับ เร่งแซงได้ทันใจนะครับ เราใช้งานทาง 2 เลนนะครับ ขับเร่งแซงคันหนึ่ง2คันได้นะครับ คานหน้านะครับ มาดูคานหน้านะครับ เลขคานหน้านะครับ มีครบนะครับ ตรงนี้แสดงความเดิมของคานหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ น็อตแก้มนะครับ ไม่เคยแกะเคยขันซอกซุ้มมุมเดิมนะครับ ซุ้มนี่ซุ้มขวาเดิมนะครับ มาดูด้านซ้ายของตัวรถนะครับ ซุ้มเดิมนะครับสายวิ่งเลยนะฮะ นะครับซอกซุ้มพวกนั้นเดิมนะครับน็อตแก้มไม่เคยแกะนะครับ กันความร้อนนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่ดี นะครับ ไม่ได้ย้อยได้ย้วยอะไรนะครับ ก็ถือว่ารถใช้งานมา ไม่ได้เยอะมากนะครับ ในสภาพที่ดีเครื่องดีนะครับ มาฟังราคากันครับ กับคันนี้นะครับ คันนี้เป็นเจ้า Nissan Frontier นะครับ เป็นเครื่อง YD นะครับ DI Turbo Intercooler ปี 2550 หรือว่าปี 2007 นะครับ 06.07 นั่นเองนะครับ ราคาคันนี้นะครับ 149,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นราคาเงินสดนะครับ ใครที่อยากจะไฟแนนซ์เดี๋ยวผมขอเช็คยอดจัดอีกทีนึงนะครับ ค่อยๆมาคุยกันนะครับ อาจจะมีส่วนต่างได้เพิ่มในของรายจ่ายในการจัดไฟแนนซ์นะครับณตอนนี้ผมขอขายเงินสดก่อนในราคาที่ 149,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็โทรกันเข้ามาครับ ที่เบอร์ที่ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ 0942910182 นะครับ ผมออฟนะครับ ดูรถตัวจริงได้ที่นะฮะตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ ก็ โทรเข้ามาคุยได้ครับ เข้ามาถามรายละเอียดตรงไหน อยากดูตรงไหนนะครับ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็เข้ามาทักแชทได้นะครับ วันนี้ก็ฝากคันนี้ไว้ให้ทุกท่านที่กำลังมองหารถมือสองนะครับ ไว้พิจารณากันครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมานะครับ วันนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ